ก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับน้องเหมือนเดิมค่ะ น้องถุงเงินน้องบุญมีก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้คุณตาได้อาบน้ำให้น้องช้างค่ะ วันนี้ก็ได้กินอาหารผลไม้ออนไลน์อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คุณการ์ตูนนะคะ แล้วก็ผอนะคะ ตาผอชื่ออะไรนะตา ท่านผอถาวรนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำงานกิจการใดๆก็ขอให้รุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผอถาวรด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณการ์ตูนด้วยนะคะ ที่เปิดตลาดและปิดตลาดให้คุณยายคุณตาวันนี้ คุณยายคุณตาก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูน้องถุงเงินเหมือนเดิมนะคะ น้องถุงเงิน ได้กินผลไม้หวานๆวันนี้ น้องบุญมีก็ให้อยู่ใต้ถุนบ้าน น้องบุญมีวันนี้ให้อยู่ใต้ถุนบ้าน น้องถุงเงินก็อยู่ใต้ต้นโพนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ติดตามน้องมาตลอดนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะท่านจะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ขอท่านท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมาตลอด คุณยายก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ยายก็จะสู้สู้ข้างไปข้างหน้านะคะ น้องถุงเงิน วันนี้ได้กินผลไม้เยอะแล้ว วันนี้คุณยายก็พักไลฟ์ต่อวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ให้ดูแต่น้องช้างดู ดูเวลาเขาจะอันนั้นก็จะกินเยอะมากเลยค่ะ น้องถุงเงินก็ฟันไม่ค่อยดีแล้วนะคะ กินต้นสับปะรดก็ต้องตีให้ละเอียดก่อนแล้วฟัน หักหมดแล้วน่าจะเหลืออยู่ซีกเดียวมั้งเนี่ย อันนี้ก็ ผลไม้ก็ไหลหมดแล้ววันนี้ ทำวันนั้นนิดวันนั้นหน่อยสะสมคะแนนไว้ซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างทานนะคะ อันนี้คุณยายก็ได้ซื้อแล้ว หนึ่งรถค่ะ เนี่ยคุณตาก็จะอาบน้ำให้น้องบุญมีต่อ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้น้องด้วยนะคะ ทางเพจก็เพจน้องของถุงเงิน ถุงเงินบุญมีค่ะ ทางช่อง YouTube ก็ ช้างพังถุงเงินบุญมีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่น้องช้างด้วยนะคะ ทุกวันยายก็มาไล่ขายอาหารทาง เพจของน้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่แวะมาอุดหนุนด้วยนะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ แวะเติมคะแนนให้น้องช้างได้นะคะ ทางเพจของน้องถุงเงินบุญมีนะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ อันนี้น้องบุญมีก็อาบน้ำอยู่ วันนี้ก็อาบไปสองรอบแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะร้อนเขาจะหงุดหงิดก็ต้องอาบน้ำให้เขาบ่อยๆ แล้วก็ให้เขาทานเยอะๆค่ะ คุณยายก็มาถ่ายให้ดูนะคะ น้องบุญมี น้องบุญมีท้องป่องเลย ได้กินผลไม้เยอะเลยวันนี้ โอ้ยทั้ง ทั้งกินน้ำทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลยนะเนี่ยบุญมี โอ้ โอ้วันนี้กินน้ำตอนกลางวันเลยวันนี้ น่าจะกินผลไม้เยอะแล้วก็หายน้ำแน่เลยเนี่ย อืม อร่อยนะเนี่ย เออ เออวันนี้ก็กินน้ำเยอะด้วยวันนี้ ไม่มีที่กินแน่วันนี้ วันนี้เขาเอารถแมคโครมาขุด ตรงบ่อน้ำแล้วไม่มีหญ้าให้กินแล้วตอนนี้ ก็ให้อยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนเดิม ตรงนี้เขาขุดหมดแล้ว เขาเลี้ยงปลาและบริษัทเขาเลี้ยงปลาดุก เขาเลี้ยงปลาดุกแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีที่ให้น้องถุงเงินน้องบุญมีกินแล้ว เขาก็จะขุดไป ปลูกผักปลูกอะไรไม่รู้ ไม่มีที่ให้กินแล้ว เขาเลี้ยงปลาดุก ไปบุญมีไป ไปอยู่ที่เดิม ไปถุนบ้านเหมือนเดิมลูก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามน้องมาตลอด ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ วันนี้มา แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ